สุกทั้งตัว
สุกทั้งตัวไม่มีเหลือ
อืมขนาดหัวก็ยังสุก
กรอบ หัวก็ยังสุก
เมื่อกี้นี่
กินได้เลย
นี่ทั้งตัวสุกหมด
กรอบ โอ้โห
อันนี้นี่มันดังไฟบ่ย่าง
อืม
ฝนตกก็บ่ย่าง
บ่ยานบ่ โอ้ยติดง่ายเนี่ยครับพี่น้องผมเห็นบ่
ข้าวเดียว
เขาเอื้อนอย่างมีกาดมีแกดพร้อมพี่น้องพี่น้องผม ดังง่ายๆ
ถูกไหม
จะได้เขาหมอต้มแล้วครับพี่น้องโอ้เรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นบ่นั่นเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับนี่โอ้สุดยอดเลย เอ้ย อันนี้กำลัง ทำความสะอาดเครื่องใน หมูครับ อันนี้เอาอันนี้มันออกก่อนดี ถ้าบ่ออกนี่พี่น้องเอ้ย
สุดยอด
เนี่ยแต่ว่าแต่ใส่แก้ว ใส่แก้วได้บ่ ได้
ใช่ได้
สุดยอดเลยนี่ใส่แก้ว
ทั้งตัวได้สุดยอด
สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับมื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาเข้าสู่โหมดการหั่นหมู วัฒนธรรมการกินของคนอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ได้หมูหันพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ให้เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งตอนหั่นก็สิสุกแล้วเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับนี่อันนี้บ่เฮ็ดไฟแห้งบ่ได้แม่นบ่ครับ
สุกแล้ว
นี่ครับกุ๊กเฮาครับนี่ สุดยอดเลยครับบ่ต้องห่วงครับพี่น้องปองไปโอ้ยใกล้สิสุกแล้ว <laughs> โอ้หนังเป็นตะกรอบแท้ คุณหมอเหล่มันดูขอบมันดู โอ้
เปาะเห็นบ่
ของแท้ของแท้
เปาะ <laughs> กรอบเลย
อันอันนี้ที่ว่ากรอบแท้วะนี่
กรอบเลยเห็นบ่ครับเปาะเลย
อันนี้หมูตัวนี้ประมาณจักโลครับ
ประมาณยี่สิบโล
ประมาณยี่สิบโลใส่เวลา ทั้งหมด ย่างนี่ประมาณเท่าไหร่แล้วชั่วโมงหนึ่งไปสอง
วันนี้สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยดิ
สอง
อันนี้ครับกุ๊กเพิ่นบอกว่าสองชั่วโมงแล้วครับสองชั่วโมงแล้ว <laughs> กว่าจะได้กิน
ต้องใจเย็น
ก็ใส่เวลาได้พี่น้องใส่เวลาได้จักหน่อย
ใจร้อนมันจะบ่ได้กิน
ใจร้อนก็บ่ได้กินแซ่บ มันสิไหม้ก่อนสุกแม่นบ่
ใหม่ก่อนสุก
ตามตำรา พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ว่า
อีสานบ้านเฮาว่าใจร้อนมันสิใหม่ก่อนสุก
อีสานบ้านเฮาว่ามันสิไหม้ก่อนสุก
มันสิบ่แซ่บ
คันแม่นคันแม่นนั่นเด็กเล็กน้อยว่า คันแม่นเด็กเล็กน้อยว่าโอ้ยหิว
มันห้าม
หิวสุกเถินสุกเถิน <laughs> สุกเถินสุกเถินเด็กน้อยอยากว่าดิ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำมื้อนี้ ปิ้ง ปิ้งกับย่าง <laughs> ปิ้งกับย่างกับหันอันเดียวกันบ่นี่
ปิ้งกับย่างอันเดียว
เอ้ยนี่พี่น้องป้องปายมาเด้อมากินหมูหันหมูย่างนำกันครับ
ปิ้งหัน
เนี่ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่เรียบร้อย ใกล้จะสุกแล้วสุกแล้วครับเนี่ยได้ที่แล้วอีกสัก นิดนึงอีกอีกน้อยหนึ่งเนาะ ลองเบิ่งด้านหน้ามันดูหมอ คุณหมอ <laughs> เอาแท้ละพี่
ย่างหน่อยเอาหูไปกินก่อนเอา
เอาหูเดี๋ยวเอาเพิ่นลองลองหูเบิ่งกันลองหูเบิ่งกันน้ำจิ้ม
ฟังเสียงกรอบ
น้ำจิ้มมาไปน้ำจิ้ม
เออสุดยอดน้ำจิ้มเก่าเลย
น้ำจิ้มก็ดิ โอ้หมูหวานตัวนี้
แสดงว่าสุก
หมูหวานหมูหวาน
โอเคเลยสุก
อืม
แต่มันได้แบบนี้ส่วนกรอบ
สุกเล่นบ่อันนี้กรอบบ่ บ่สุกจะได้จนใหม่ดอก โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด อือ นี่ หั่นหมูต้องกินตัวนี้ก่อนแม่นบ่
กินก้อนน้ำมูกเนี่ย
เออ
ไอ้นายพรานกินก่อน
ให้นายพรานกินก่อน
เนี่ยมันแสบ
อันใดแซ่บให้นายพรานกินก่อน ตามตำราบ่
ตามตำรา
<coughs> นี่ ไฟลุกวาบๆอยู่ดิพี่น้อง มันหมูเด่น
เอาปลาอยู่ด่างรถเขา
นี่ ของแท้ เอาพี่น้อง โอ้ยสุดสะแนนเลย บรรยากาศหมูหัน วันอังคารครับ บ๊ายบาย วันอังคารนี่ครับ ต้มพี่ต้มน้องต้มโฮมพี่ต้มน้องโฮมน้องร่วมญาติครับพี่น้องป้องไป ร่วมญาติร่วมญาติ วันเกิดหลานสาว วันเกิดหลานสาวก็เลยเอาหมูมาหั่น โอ้สุดยอดเลยสุดแสดงเลย
ของแท้ว่าบ่
ของแท้เลย โอ้คุณหมอเหล่กำลังหั่น โอ้หอมหอมหอม อันนี้เขาเรียกว่าหมูน้ำตกนี่เนาะมีเดียมมีเดียม แบบมีเดียมเป็นบ่
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
แค่ตรงคอมัน หันกันบัด
มาหั่นกัน โอ้
ใส่ขิงหน่อยหนึ่งใส่เจ้าเกี่ยวหน่อยหนึ่ง
นี่
น้ำจิ้ม
โอ้โห
ออกเปรี้ยวออกหวานนิด
สุดยอดเลย มันคือหมูเนาะ
นั่นคือหมู
มันคือมันคือหมูไอเดีย
อ่ะไม่เอาหยดทองอ่ะ
มันคือหมูไอเดีย
ไม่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 
ยอดท้องอะไรกว่าเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหพี่น้อง ผู้ชม
เป็นได้ล่ะท่านผู้ชม
สุดยอดเลย กรอบๆ ซีมมึงเนี่ยเอากรอบเอาก่อนเอาซีมก่อนเอาเอาจากตอน กรอบปะ โอ
ฟังเสีย้ง
หมอผิดมาบ่เนี่ย
โอ้โห
บ่มาน่ะ
มา
มาบ่ตะเล่
มามา
อืมกรอบด้วยอ่ะ
แล้วต้องมา
อืม
เขาพาไปหรอกนั่น เราผ่านงานนี่เราให้เลย
กรอบดี
พอตื่นบ่มาได้แม่
เสียดายตอนท่าเนาะ
อืม
เขายังบอก สงสัยลุงมึงก็ไปนอนต่ออีก เขาปั้นเขาหนำใจบ่ต้องปั้นเชื่อ
กรอบดี
บอกว่า
กรอบกรอบดีมากแซ่บเลย
แซ่บว่าเป็น
บ่ต้องใส่น้ำจิ้มยากก็ได้
อืม บ่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้
แม่น หมากพอดีมับเลย
มับพอดีเลย
บ่เอาน้ำจิ้มปลา
แก้วบีหมูครับพี่น้องบัดนี้โอ้ยพุ่นใส่บีหมูครับ ใส่ดีอย่างน้อยใส่บีอย่างน้อย โอ้โยงโยงลงไปเลยสุดยอดบัดนี้ เอ้ยแก้วบีหมูครับพี่น้องใส่บีบัด
ใส่หลาย ขมหลายใส่หน่อยขมหน่อย
<laughs> ใส่ใส่หลายคมหลายใส่หน่อยคมคมหน่อยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวอีหุ่งได้บ่
เป็นแต่เข้าท่าคุณหมอไอ้บัดนี้เอ้ยเดี๋ยวจะใส่หอมจะใส่หอมเข้าบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หอมครับพี่น้องท่านผู้ชม เอ้ยสุดสะแน่เลยบัดนี้
น้ำใส่จักหน่อย
ใส่มะนาวนั่นบ่ ใส่มะนาวนั่น
ว่าเดี๋ยวมันเป็นกลิ่นหอมเนาะ
กลิ่นหอม เอาหมอ คนเลย อุ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำมะนาวไหม
จวด
แก้วครับ
คนเหี่ยวกัน
ไปลองจูกับเครื่องในเบิ่ง
แซ่บแล้ว
แซ่บเป็นยังพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อบัดทีนี้
จูกับใส่อ่อนกับตับ
ลองเครื่องในสุก แม่นบ่ต้มพร้อมห้ามพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
น้ำตกน้ำตก
เจ้าน้ำตก
โอ้ย สุดยอด
ตะดิบก็กิน
ฮะ
ตะดิบก็กิน
แต่เด็กก็กิน
ตับดิบ
สมัยต้องบางบางเทื่อบ่บ่ต้องผ่านไฟเล่นบ่
ทุกละ เนาะ
นี่พี่น้อง
จำชั่วข้าก้องอะไรลงมัน
นี่สุดยอด เพื่อน นี่ สุดยอดเลย อันนี้ตับหวานพอดีตัวเลยคุณหมอ
ตับหวานพอดี
ตับหวานตับหวาน
กำลังแซ่บ ถ้าสุกแล้วมันมันจืด
มาเด้อมาจูมาจูพี่น้องมาจู
สุกแล้วมันจืด
เอาจูโชว์แน่นี่ เอาไหมน้องแวว จูจูอ๋อ
อ่าสู้สู้แล้ว
จูให้พี่น้อง เป็นไง เคบ่นั่นสุดยอดเลย ขมติ๋วบ่ แก้วบีหมูขมแสบขมหวานเอาไปซักจวดจะบาดด้วยเอาไปคุณหมอจุ่มดู
แม่พันธุ์มัน
เอา เป็นไง โอ้ <laughs> เยี่ยมเลยบ่ <laughs> อันนี้ตับหวานนะครับพี่น้อง โอ้คนหลงขี้ล่อมกันหมด
รู้จักรู้จักแซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดป่ะ
อือฮะ
เอาไปเทขึ้น
โอ้ครับพี่น้องท่านผู้ชมบัดนี้เป็นกระเพาะกับใส่ได้ครับบัดนี้รายการเครื่องในนะครับมาได้พี่น้องปองไปมาอยู่มากินน้ำกันครับมื้อนี้ แบบ การใช้ชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ยมาเด้อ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 พุ่นน่ะ โอ้เอาคุณหมอจวดพอดีเลยครับพี่น้องในส่วนของการหมักหมู ของคุณหมอเล่เพิ่นครับนี่ เยี่ยมเลยครับ
แจ่มเลยครับ
เอื้อนได้เลยครับเอื้อนได้แซ่บบ่ยกโป้ให้เพิ่นได้เพิ่นแซ่บเยี่ยม
แซ่บ สุดยอด
บ่ต้องใส่น้ำจิ้มยาก
อืมบ่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้
อืมสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ
อืม
อืม
แซ่บโอเคเลย
มามาครับมากินกันครับเด้อบัดนี้
เฮ้ยตรงไหนล่ะนี่มันยังไม่แห้งเลยเนี่ย
เลยเอาเลย
ฟาดเยี่ยวแหงปานไหน
อืม
น่ะเขาที่สุดยอด
เอาหันหน้ามาได้มันเนาะ
นั่นเนี่ยอยู่ในถุง
สอท่อกินแล้วย่างไปเลยบ่หันหน้าใส่กล้อง <laughs> โอ้บ่บ่ต้องใส่น้ำจิ้มยาก
เดี๋ยวเอาคน อีโยไปแม่ตายเลย
บ่แห้งเป็นพอดีมับเลย
มับเลย
อีโยตายไป
แกม
แซ่บเลย
บอกไว้สามไป
อืม
เอาเสียไว้ป่าน ไป
เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกไปล่ะ ลูกผู้ใดวะ เอาก็ใส่กระติกใส่กระติก
อืม
เออมันก็พอมันอีหลีเนาะ
พี่น้องท่านผู้ชม การันตีบ่ต้องใส่น้ำจิ้มยากครับนี่สุดยอดเลยครับนี่
อันนี้อ่ะ
อืม
ท่านเรียกนี่โอเค
สุดยอดเยี่ยม
รับรองแซ่บ
เอา คือว่ารอสิบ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 เจ็ดนาฬิกา
พี่น้อง
วันนี้เองกูถึงได้หมดเงินทุกบาทนะ พี่เสกเสื่อนเราเรียกไอ้ช่วยว่าสงสารเขาว่าจะ ว่าเขามาตั้งแต่ไกลไม่ได้เล่นพะนะ แล้ววะ
เด้อพี่น้องตำบักหุ่งครับ
ฉันเจอกันฉันหมดทุกบาทเลย
ยกสูงเด้
เอาเสียกว่าเดี๋ยวจะ
เลย
โทษโทษโทษ
อันนี้คือปลาร้าเชฟครับพี่น้อง
ยกสูงโจก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะช่วยทำไมนี่เป็นไรกันสิ
เออใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ช่วยช่วยฉันทำอยู่ว่า
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายต้น
เพราะว่าเพิ่นใส่ผงนัวมาแล้ว <laughs> ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวนะครับพี่น้อง
บังบังบังจำปืนแบบโมย่างเดียว
อ๋อนี่คือมีบัก
มีหยังเนี่ย
เหนื่อยแล้วตาย
บักกอกบักกอก
บักกอกโอ้บักกอกครับพี่น้อง
ที่เรียกกูคิดคิดว่ามันเรียกกูยายช่วยมันเรียกอีช่วย
ของหากินยากหนานี้เนาะ
อืมแช่ตู้เย็นไว้
บ่ค่อยมี
อีช่วย
นอกตู้เย็นไว้
นอกตู้เย็นไป
เดี๋ยวแกเด้อลุงน้องไปนี่จะไม่ได้เงิน
ของเขาท่านใส่เด็ด
เอายังครับ
ยุกกาไปใส่บุ๊
อันนี้แนวแนวนี้อูไม่มีนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่บ่แซ่บ
เออบ่ใส่ก็บ่แซ่บต้องใส่
เดี๋ยวตัวมาอีก ผู้ใดตัวมาบัว
น้ำตาลเล็กน้อย
ฮะ
ของแซ่บ
ฮะ ปล่อยร้านอยู่บ้านกันสามคน
ผู้ใด
เราไม่ได้อยู่กัน ไม่ผู้ใดอยู่กับมันจะคนอ่ะมันหัวโทรศัพท์ข้าอยู่น่ะ มาหลวง กินขนมเส้นน้ำเขาไม่
ย่อแล้วย่อแล้วพี่น้องย่อแล้ว
เฮ็ดยังกันน่ะ
นี่ยังอีก นั่งเป่าเราซื้อเนาะ แมงวันเขา
อยู่บ้านกันจะคนน่ะ อยู่บ้านกันจะคน
โอ้
ไว้หลานอยู่บ้าน
กินหอมเลยครับผม
พญา
ซีมึง
เทียมมันกันหาเทียมมันบ่แซ่บพุ่นไหมสาสม
เป็นไงผ่าน
ลานอยู่พุ่น
ผ่านบ่
ครับครับ
นั่นแซ่บอยู่บ่ต้องซีมันแล้วว่า
เทียมใส่บักนาว
เริ่มใส่มะนาว
เขาอยู่กันสามคนพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่มึง
เย็นเหล็กจับแล้วนะ
ลืมใส่มะนาวเลยนี่ขนาดลืมใส่มะนาวแซ่บเลยบ่
เรียบร้อย
เทจวกเลย
ผู้เขาไป
พี่น้องเอ้ย ตำบักฮงย่างเว้น
รอบเที่ยงรอบเที่ยง
ซุ่มแซว
บวช
เออ แก้ง่วงแก้ง่วงแก้ง่วงมาพี่น้องเอ้ย
บ่ลืมบ่ลืม
งานหมอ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 โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นว่าบ่
เอาใส่หมูมาจิ้มเบิ่งบ่นี่ อ่าจิ้มเบิ่ง
เผื่อเขาเดินได้ที่เดินได้แค่หมอจ้าปีนี้ยังตัวเองบ่ได้ ก็แหกตา
ทานเป็นไง สุดยอดโอ้ยสุดสะแน่นพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 นะ
นี่ก่อนนี่ก่อน
เออ เป็นไง โอ้แน่นอนเลย
อืมตับอ้วนแกงใน
โอ้นี่อันนี้กระเพาะ
กระเพาะกระเพาะ
กระเพาะครับนี่กระเพาะหมู
กระเพาะหมู
สุดสะแน่น
บ่แม่นแกแบบว่าแกสิให้เลขที่แบบ
เพิ่นให้อยู่
ใกล้ๆก่อนแกสิบอกอยู่
แม่น ให้แทนบ่บ่เหลือแล้ว ให้ก็ให้แล้วก็ไอข้างใส่กันตัวบัดนี้
กรอบ
ฮะ
กรอบ
จะกรอบว่าจะกรอบสิกรอบอยู่ดอกมั้ง
ดีดี
กรอบ
กินมื้อเด้อ
นิ่มกรอบ
คุณหมอกินให้พี่น้องมื้อเด้อ
บ่หยา บ่หยาบเอาหน้าหนาให้เอาหน้าหนาให้
เอา
อืมปวดเห็น
เออเป็นไงกรอบปะ
โอ้โห
สุดสนอน โอ้กรอบกรอบพี่น้อง นำเลย
ว่าห่อละยี่สิบเฮ็ดทันหมด
แมนแมนมามามาสุกแล้ว
โอ้โห
นู่น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เด้อเอาสำหรับนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดระฆังปิ้งปิ้งเพื่อรับทราบคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Konluk lamchee นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมกับ พานเหล่ไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับผม